หมวดโมถึงยังเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้ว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 
เร็วเร็วเร็วมันจะระเบิดแล้วเนี่ย เอ้ยตำรวจถอยออกมา
เออ
เอาเออ
ถอยสิเอ้า
อ๋อ
ถอยอ่ะถอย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 
ไม่ได้สอบใบขับขี่มาหรือเปล่าเนี่ยหมวดโม
ซื้อมา
โอ้
มา
โอ้โหซื้อมา
ตายแล้ว มากันหมดยังมากันหมดยัง
เออ
ครับ
เออพูดมากอ่ะ
เร็ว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 
ครับ
วอพร้อมไหมวอพร้อมไหมวอเอเอเอ
พร้อมพร้อมวอยเอเอ
พร้อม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 
เอ๊ะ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 
พร้อมพร้อมนี่นี่นี่
ไปถึง
เอา
วอพร้อม
เออก็ว่าพร้อมไงเราเริ่มทำปฏิบัติการ
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนเราจริงจังเรียน
แล้วอยู่เล่นได้ไหม
ครับ
ติดตลกดีเข้าใจไหมเราต้องจริงจังไว้ก่อนมันจะมีเหตุก่อการร้ายไม่ได้ฟังกันยังที่มีวอมาวอเอเอเออะ
ใช่ อืมได้ยินแล้ว
วอยเอมา ไอ
<laughs> อย่าที่ตลกสิ
แล้วหมวดแจ็คกับหมวดยีเนี่ยทางนั้นเขาได้ส่งรูปร่างหน้าตาของคนร้ายให้ยัง
ส่งครับ
รู้ตัว
เห็นหนังหน้ามาแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับ
ใช่
ใช่
รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง
รู้แล้วครับ
อืมรู้แล้ว
โอเค
รู้แล้ว
เหมือนพี่เลย
ตอนนี้เนี่ยเราอ้าว
ผู้กองเลยหน้าเหมือนกันเลย
ไม่ใช่
ยิงเลยไหม
ไม่ใช่พี่สิ
อ๋อ
พี่เป็นคนดีพี่เป็น
เอ้า
อ๋อ
ผู้กองไงเป็นผู้กองพวกมึง
อ๋อครับ
โอ้
แต่หน้าเหมือนโจรเลยอ่ะ
โห ลาออกแล้วมึงทำกันเองแล้วกัน
อ่ะแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวครับ
เอ้ยไม่ได้มาเร็วมาเร็วเร็ว
อย่าเพิ่งน้อยใจ
เฮ้ยแต่
เอ อ
พี่บอกก่อนนะว่าพี่เนี่ยใช้ปืนไม่ได้นะ ดูดิวพี่ดิ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เล็บขบยิงไม่ได้
ทำไมครับ โอ้จบแล้ว
พี่เลยเอานี่มา
โอ้ทุเรศมาก
นี่
โอ้โห
ดูไม่แต่พี่ยิงธนูแม่นไง
ยุคสมัยไหนเนี่ย
อ๋อ
พี่ไม่พี่ดูซีรีส์นี่มาองค์ชายประกายรัก
ฮะ โอ้ยอย่าเพิ่งเพ้อเจ้อไปเร็ว
เขายิงธนูกันไง ไม่ฟังก่อนอย่าจะอธิบาย
จบแล้ว
อ่า
แผนให้ฟังไง
อ่
ครับ
กูหายใจไม่ทันตอนนี้เรายังไม่รู้เหตุผลว่ามันจะก่อการร้ายทำไมไงเก็ตไหม
า ไม่ฟังอ่ะ
แต่เรา
อ๋อ
ไม่ก็เรายังไม่รู้เหตุผลไงว่าทำไมมันถึงจะก่อการร้ายอะไรอย่างนี้แต่เรารู้แล้วไงว่ามันจะระเบิดที่นี่
อ๋อ
เพราะงั้นเราต้องดักมันให้ได้
อ่ะ
เข้าใจไหม
ครับ
ดักซ้ายดักขวาเหมือนทอมแอนเจอรี่
เกต
ดักซ้ายได้ขวางั้นเอางี้ ไอสนามบินเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวมึงชื่ออะไรนะหมดแหมว
อ่ะ
หมดแมว
ไม่ชื่อแจ็ค
จริงจริงจังจริงจังจริงจัง
แจ็ค เอาจริงจังจริงเอออย่าติดเล่นดิ
หมดเจ็บ
มีป้ายชื่อก็เขียนอยู่เนี่ยไม่เห็นหรอ
ครับ
ไม่เห็นนะมันไม่ได้เขียนไว้อะ
ไหนวะ
<laughs> แล้วเขียนไว้ได้ไง
เดี๋ยวหมวดแจ็คกับหมวดยีนเดี๋ยวจะอ้อมไปฝั่งนู้นไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าทางกล้องวงจรปิดอะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงกลางเลย
โอเคครับ
นั่นแหละพวกนายสองคนอะอ้อมไปทางนู้น
โอ้
เดี๋ยวพี่กับหมวดเนี่ยจะมาอีกทางหนึ่งหมวดอย่าตามผมมาอย่างเดียวเข้าใจไหม
อ่ะ โอเคค่ะผู้กอง
แล้วเบื้องบนเนี่ยสั่งมาว่าจับตายได้เลย
จับตายอ่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็จับตายได้เลยแน่นอนแต่ถ้ามันไม่ดื้อเราก็จับเป็นแต่ถ้ามันดื้อเราจับตาย
ครับ โอเคครับ
ได้
โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
โอเคเริ่ม3 2 1
ไป
ไป
กู้
ลุย มาทางนี้หมวดโมทางนี้มึงไปทางไหนมึงไปทางนู้นสิ
ครับ อ๋อ
ตายแล้ว ทางนี้หมวดโม
เราต้องย่องเหรอ
เช็คโควิด วอไปหาหมวดแจ็คก่อนหมวดแจ็คหมวดยีน
ครับ
อุ้ยไหวใช่ไหมเนี่ยไปทางนั้นได้ใช่ไหม
ไหวครับโอ้ระวัง
ไว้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 
เกือบตกครับ
เออค่อยๆค่อยๆไปอะไรหมวดโมปะโถพูดมากจัง
โอ้โหดูชุดคนร้ายสิ
โอ้โหมันคนร้ายเฮ้ยมันวางระเบิดจริงด้วย
เอาดิเออ วางไว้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 นั่นแหละ
เซ็กซี่มาก
เดี๋ยวมึงใครเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยมึงใครเนี่ย
ตายยังเนี่ย มีคนด้วย กลมกลืนอีก
ผมจะมาขึ้นเครื่องบินครับแล้วมันเจอไอ้พวกที่มันมาทำอะไร
อ๋อไม่ต้องห่วงผมเป็นตำรวจนะทุกคนผมเป็นตำรวจ
เฮ้ยคุณสมรู้ร่วมคิดปะเนี่ย
เออ
ทำไมตำรวจถือธนูครับ
คุณโมจับมันเลยจับมัน
เดี๋ยว
เออไม่ได้ไม่ได้ เรา
จะไปไหนกัน
เข้าไป
จะไปญี่ปุ่นครับ
อะไรญี่ปุ่นคืออะไรมีแต่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับ
โอ้
แล้วคนที่เหลือ
ครับผมเวลาไหมเนี่ย
สอบถามเขาก่อนไงแล้วคนที่เหลือล่ะครับ
สอบถามเวลานี้เขาจะระเบิด
ผมไม่รู้ครับ
เขา
รู้เลยบ้างเนี่ย
ซ่อนเหมือนกันเขาไปซ่อนเหมือนกัน
เอองั้นมึงแอบไว้หลังกูก่อนนะเดี๋ยวกูช่วยอีกทีนึงกูจับโจรก่อน
ฮะเฮ้ยโอ้ย โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษจำโอ้ย
เฮ้ยอย่าปืนลั่นเดี๋ยวเพื่อน
โทษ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 จ
ไอ้หมอแจ็คหมอยืน
ครับ พร้อมครับ
เดี๋ยวผม3 2 1ปุ๊บคุณเอาปืนมาจ่อเลยนะแต่ยังไม่ทำอะไรนะเกิดมันไม่ดื้อ โอเคหมดโมพร้อมนะ มา
ำ
3 2 1หยุดหยุดอย่า
เฮ้ยโยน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 นะ
ขยับคุณตายนะ
เฮ้ย
อย่า
ขยับ
เฮ้ยมันหนี
เฮ้ยมันหนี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 
ไปจับไปหมดโมหมดโมอย่าเพิ่งยิงหมดโมกูระเบิดก่อนกูระเบิด
เฮ้ย
กู
ผมยิงให้ผมยิงให้
ไม่ได้เอา
ผมบังให้ผมบังให้อยู่
ระวังครับ
เอา
โอ้ย reload reload
ตายแล้วเรียนมาจริงไหมเนี่ยเออกูได้แล้วจับมันจับมันจับตายเลยจับตายทุกคนห้ามจับไปแล้วจับตายถ้ามันไม่ตายไม่ต้องกลับบ้านวันเนี้ยไป
เอ้า
โอ้ย
เอ๋อยู่นี่จ้า
กูไปตัวประกันด้วย
จับมันจับมันตัวประกันแอบดีดี
ตัวประกัน
แอบข้างหลังจะมอง
ตัวประกันด้วย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเจ๋
ลากหัวผมนี่
หมดโมช่วยด้วยหมดโม
มาแล้วเรามาแล้ว
เป็นก่อให้ผมหน่อยหมดโม
หยุดหยุดหยุด
หมดโมเป็นก่อให้ผมหน่อยหมดโมบังให้ผมหน่อย
ผู้กองอยู่นี่
เฮ้ยบังให้ไม่ได้พี่ก็หลบสิ
หมดโมยิงปืนแม่นกว่าไงโมระวัง
โอ้ย
โอ้ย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 
ทำไม
ผู้กอง ทำอะไรเนี่ย โอ้ย
เอาคืนไป
ดึงออกไม่ได้
ปักหัวเลยนะไปหา
เดี๋ยวเลือดไหล
เฮ้ยหลบหลบหลบ
ไม่เป็นไร
ไป
แข็ง
หัวแข็งอะ
หมดแจ็คช่วยหน่อยหมดแจ็คไปทางนึงหมดยินทำอะไร
หัวยิน
ไปทาง
ฝั่ง
เฮ้ยพวกมึงไปบังกระสุนให้กูดิ ไป
ผู้กองไม่ทำอะไรเลยผู้กอง
เอากูไม่มีปืนอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยผู้กอง
เราไปด้านบนเราไปด้านบนตามผมมา
ครับ
มาทางนี้ ลบ
ผู้กองมันตก
ทางนี้ มานี่มานี่เอาไปคืนไม่ได้เอาหมดแจ็คทำไงอ่ะโอเคได้แล้ว
เอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงนะเว้ยกูขอโทษอย่าเพิ่งยิงมาดิมันก็มาดิไอ้
มาดิมาดิ
เฮ้ยเอา
เอ้ย
มาดิมาดิ
โอ้ย
มาเดี๋ยววะ
แจ็คช่วยด้วยหมดแจ็คมาบังหมดโมช่วยหน่อยแล้ว
ครับ
มา
อุ้ย
หลบไปนี้หลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบหลบหลบ
ไหนวะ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 
ได้ปะวะ
ไหนวะอ๋อ
กูอยู่นี่
ไปหยุดเว้ย
เฮ้ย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 
คนยิงกันแล้ว
หมดโมไหวเปล่าทางนั้นน่ะ
ไหว
เอายิงผิดคนโอ้เกือบยิงหมดยิน
โอ้ยมึงเป็นตำรวจได้ยังไงเนี่ยยิงเพื่อนเองอะ
สอบผ่านได้ไงเนี่ย
อ้าว
อุ้ย
มันไกลครับ
ถอยมาหัว
ไม่มีปืนเลยเหรอหมวดโมแล้วหมวดแจ็คก็ไม่มีปืนเหรอไม่เอาไอ้พวกไอ้เนี่ยอะไรเฟิร์ส
อะไร
มา
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับ
ทำไมเอาปืนพกมาอย่างเดียวอะ
ฉุกเฉิน
ตายแล้ว
ไม่นะ
เฮ้ยเอาตัวประกันมาบังเราดิ หมวดโม
ตัวประกัน
ตัวประกันมาบัง
ตัวประกัน
ไปลากมา
เอาตัวประกันมานี่ตัวประกัน
ไล่ตัวประกันขึ้นมา เฮ้ยอย่าอุ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงนะขอโทษขอ
ตำรวจขอร้องโจรนะ
ตัวประกันมานี่
แน่ไม่โดน
โอ้ย
เอาเรามา
มานี่
ตัวประกันอยู่นี่ครับ
ตัวประกันอยู่ไหน
อยู่ข้างบนครับ
นี่อยู่นี่
มานี่มาบังกระสุนให้หน่อยเฮ้ยมาบังกระสุนให้กูหน่อยเฮ้ย
ไม่ได้
เรามีเกาะจริงไหมเนี่ย
โอ้
ทุเรศมาก
เฮ้ยหมดยินตายแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
โอ้ตกใจ
เฮ้ยตัวประกัน
โอ้โหเหมือนดีใจนะเนี่ยเรา
โทษตามผมมา
ครับ
กูบอกว่าหมดโม
อ๋อ
หมดแจ็คไปกับหมดยิน หมดโมมานี่เร็วๆสิ
มาดิมาดิ
โอ้ย
ถึงไม่เลื่อนขั้นน่ะตายแล้ว
อะไรไม่ใช่หมวดโว้ย
เอาเราเป็นไรอ่ะ
สารวัตรแล้ว
เอาสารวัตรแล้วเหรอ ทำไมไม่บอกอ่ะ
เอาไม่สารวัตรเลย
เรียกว่าสารวัตรโมไง
แล้วไม่รู้เรื่องเลย
ก็ไม่รู้แล้วมันอยู่ไหนตามมันตามมันเฮ้ยหยุดอย่าขยับนะไม่งั้นผมฆ่าคุณนะ
เอ้ยยิบยิบยิง
ระเบิดระเบิด
ระเบิดอะไรเฮ้ยระเบิดหนีหนีไม่ระเบิด
ระเบิด
เฮ้ย
ดำน้ำดำน้ำ
ผู้กอง
นี่เร็ว
ครับ
เละมาก
โอเค
เอาแล้วตัว
รอดแล้วเรารอดแล้วเอาตัวประกันไว้ก่อนเอาชีวิตเราไว้ก่อน
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่ตาม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือเธอ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่